ครับเมื่อกี้ที่ถามบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยซักเองหรือเปล่าบอกว่าซักเองใช่ไหม
ค่ะ ซักเอง
ซักมือหรือว่าซักเครื่อง
ซักเครื่องสิแหมซักมือไม่มีเวลา
เอามันมีเสื้อบางอย่างที่มันสกปรกไง
เออแต่ว่า
สมมุติว่าคราบหมึกคราบเลือดอะไรทั้งหลายที่เราอาจจะไปโดนมาระหว่างวันเนี้ยมันยากเหมือนกันนะที่จะซัก
ยากบางทีเนี่ยซักแล้วก็พังไปเลย
ใช่เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นต้องหาตัวช่วยเปล่า
ต้องมีมืออาชีพ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกไปซักเองมันเหนื่อย
อืม
แล้วบางทีแล้วเนี่ยมันไม่สะอาดพอ
ค่ะ
นะครับวันนี้มีธุรกิจมาแนะนำนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการซักอบรีดนะครับ
สนใจมากเลย
ครับไปติดตามได้เลยครับ
ต้องไปติดตาม เชิญค่ะ
เท่านี้ใช่ไหม โอ้โหโอ้โห โอ้โหเพื่อน
โอ้เสื้อผมเลอะหมดเลยอ่ะ
โอ้โหเจอกันเรา
ต้องไปธุระด้วย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวร้านซักรีดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มีร้านซักรีดข้างหน้าด้วยฮะ
ใช่ใช่
เออ
เดี๋ยวเอาตังค์ไปแล้วกันเดี๋ยวผมช่วยนะ
ครับครับ เขาจะซักทันไหมเนี่ย
ทัน
ขอบคุณมากนะ แต่ก็โทษทีด้วยพอดีผมไม่ค่อยได้มองทางเมื่อกี้กำลังเสิร์ชหาข้อมูลอยู่
ใช่ผมก็รีบเหมือนกัน
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีบริการรับซักรีดแบบด่วนๆไหมฮะ
มีค่ะ
ด่วนที่สุดนี่
ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังดีก็ยังดีเพราะว่าเสื้อตอนนี้เลอะไปหมดเลยฮะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้มีเสื้อมาเปลี่ยนสิ
ก็เดี๋ยวเรามีเสื้อ
ผมไม่ให้ยืมก่อนนะอย่างนี้ผมขอยืมแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ให้ ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนมีที่เปลี่ยนไหมครับ
มีค่ะ ห้องน้ำข้างหลังเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ได้ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งนี่ผ้าเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะค่ะ ก็พอสมควร
มีสาขาเดียวเหรอครับเนี่ย
เปล่าค่ะ มีหลายสาขาค่ะ เปิดเป็นแฟรนไชส์
เป็นแฟรนไชส์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปิดกี่สาขาแล้วครับ
ประมาณ 40 ค่ะ ต่างจังหวัด 20 ในกรุงเทพอีก 20 ค่ะ
โอ้โห40 สาขาน่าสนใจมากรายละเอียดเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ ค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเชิญคุณพีลงมาคุยแล้วกันค่ะ
เจ้าของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยฮะเดี๋ยวนั่งคุยกันไปพลางๆระหว่างรอเสื้อนะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะไปเชิญคุณพีลงมาค่ะ
โอ้ดีเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอโทษนะคะคุณพีมาแล้วค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณพีครับสวัสดีครับขอรบกวนเวลาสัมภาษณ์เรื่องธุรกิจนิดนึงฮะ
ครับผมสวัสดีครับ อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ๋อดีเลยครับ
โอเค
ตรงไหนดีครับ
ได้ครับเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่าครับเชิญครับ
ตรงนี้เลยนะ
ครับผม
เห็นเมื่อกี้คุยกับพี่เขาบอกว่ามีสาขา40สาขาเลยฮะ
อ๋อใช่ครับสาขาตอนนี้มี40สาขาเป็นชื่อฟองแฟบหมดเลย
เป็นรูปแบบเนี้ยเป็นชายหรือว่าเป็นเจ้าของเองหมดเลย
เป็นแฟรนไชส์ครับเรามี2รูปแบบหลักๆตอนนี้คือแฟรนไชส์ชื่อฟองแฟบกับแฟรนไชส์ให้เราจัดระบบให้ก็จะเป็นชื่อลูกค้าตั้งเขาเอง ถ้าชื่อฟองแฟบเนี่ยมี40แล้วก็จะมีชื่อลูกค้าอีกบ้างอย่างเงี้ยครับผม
ครับสาขาตรงนี้อยู่ที่ตรงพัฒนาการใช่ไหมฮะอันนี้คือของเราเองหมดเลย
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นสำนักงานใหญ่
นี่เป็นร้านซักอบรีดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วิเดิมทีแล้วเราทำธุรกิจนี้มันตั้งแต่แรกป่ะครับ
เราทำมาไม่ใช่ธุรกิจแรกตอนแรกคือทำงานประจำครับคุณปิ๊กทำงานประจำทำบัญชีแล้วก็เลยเบื่อก็อยากหาธุรกิจที่คิดว่ามันน่าจะมั่นคงคิดว่ามันจะเป็นระยะยาวสำหรับเราก็เลยเลือกที่ธุรกิจซักอบรีดตรงนี้
ทำไมมาเลือกธุรกิจซักอบรีดแล้ว
ครับเพราะธุรกิจซักรีดมันรู้สึกว่ามันไม่มีกระแสไม่มีเทรนด์ไม่มีฮิตไม่มีไม่ฮิตไม่มีฮิตซักผ้าไปซักกันไม่มีซักผ้าปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องซักคุณปิ๊กยิ่งคนรุ่นใหม่ยิ่งสมัยใหม่มาการทำผ้าจะเป็นเรื่องวุ่นวายยุ่งยากเราก็จะส่งร้านหมดก็เลยมองว่าอนาคตยิ่งจะมีโอกาสขึ้นเรื่อยๆผมเจอปัญหาหนึ่งตอนที่เปิดร้าน10 บาทเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ซักแห้งคุณปิ๊ก สมมติคุณปิ๊กมีสูตร 4,000 ซื้อมาใหม่
ครับ
ผมซักแห้ง50 บาทกับห้างซักแห้ง200ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือก เข้าห้าง
ทั้งที่มันแพงกว่าด้วยซ้ำ
ยอมเสีย 200 ใช่ คือมันได้ความมั่นใจเพราะนั้นราคาต่ำเกินไปไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อดีทั้งหมดมันจะไม่ได้งานที่มันควรจะได้ราคาซึ่งซักแห้งกำไรเยอะกว่าคุณปิ๊กซักแห้งกำไรหักทุกอย่างแล้วกำไรเหลือ 50% เลยนะซักอบรีดเหลือสัก 20-30 เพราะนั้นถ้าเรายกระดับขึ้นมามันก็จะได้งานซักแห้งเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับเมื่อกี้คุณพีบอกว่าจุดที่เราต้องการก็คือขายน้ำยาซักผ้า
ใช่ครับ
มันแตกต่างจากน้ำยาอื่นๆไงฮะ
น้ำยาซักของเราทุกอย่างจะเป็นแบบเข้มข้นแล้วบางตัวคุณปิ๊กมันไม่มีขายที่ห้าง
จริงเหรอ
สมมุติว่าปากกาคุณปิ๊กทำงานเนี่ยปากกาเลอะอย่างเงี้ยน้ำยาของเราเอา น้ำยาหยดหยดเอามือซักปากกาออกเลย
แล้วพูดถึงแฟรนไชส์แล้วเมื่อกี้นะว่าคนที่สนใจมาเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์
ครับ ครับผม
เราจะต้องทำไงบ้างฮะเดินเข้ามาถึงมันมีอะไรให้เลือกบ้างเพราะว่าโดยปกติแล้วแฟรนไชส์ก็จะมีหลายรูปแบบให้เลือกนะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่อันนี้คือเลือกก่อนว่าหนึ่งให้ลูกค้าจะซักเองหรือว่าให้ฟองแฟบซักให้มีสองแบบ
ซักเองหมายถึงว่าผมไปเปิดร้าน ทุกอย่างเสร็จกระบวนการตั้งแต่อยู่ที่ร้านผมเองเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องอันที่สองคือฟองแฟบซักให้คือเปิดหน้าร้านเราเอารถไปรับแล้วมาซักให้
ไม่ต้องซักเองคือเปิดรับหน้าร้านเฉยๆปุ๊บ
ใช่ ใช่
ได้ผ้าเมื่อไหร่ก็ส่งมาที่นี่
ถูกต้องนี่คืออันแรกคือสมมุติว่าเลือกแบบซักเองซึ่งส่วนใหญ่ของผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแบบซักเองพอเป็นซักเองก็ต้องเลือกว่าจะใช้ชื่อฟองแฟบหรือใช้ชื่อลูกค้าเอง
ครับ มันแตกต่างยังไงบ้าง
ใช้ชื่อฟองแฟบ น้ำยาต้องใช้ของฟองแฟบคือบังคับข้อหนึ่งควบคุมคุณภาพไม่งั้นเดี๋ยวน้ำยาไปใช้แบบอื่นที่มันซักไม่สะอาดซักไม่หอมก็จะเสียชื่อเพราะใช้ชื่อฟองแฟบอย่างที่สองคือลูกค้าเลือกที่จะใช้ชื่อลูกค้าเองตัวนี้เขาก็ต้องควบคุมคุณภาพเองไม่บังคับน้ำยายินตัวไหนอยากใช้ยินดีใช้เราก็ยินดีอยู่แล้วนะครับ
เสียชื่อเลย นะฮะแล้วมันมีกี่รูปแบบให้เลือกครับอย่างนี้
ตอนนี้จะมีอยู่4แพ็กเกจนะครับมันก็จะเป็น S M L XL เริ่มต้นตั้งแต่ 120,000 กับ 8,000 S
120,000 กับ 8,000
นะครับแล้วก็ M 178,000 นะครับ L 238,000 แล้วก็ XL 298,000 คุณติ๊กก็มีคำถามในใจแล้วมันต่างกันตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
ทำไมต้องมาเริ่มต้น 290,000 กับ 120,000 ซึ่งมัน
บางอันมันต่างกันเป็นแสนเลยนะ
ใช่ซึ่งมันต่างกันที่อุปกรณ์ที่จะได้รับ S เครื่องก็น้อยหน่อยสำหรับเริ่มต้นไม่รู้ work ไม่ work ถ้า work แล้วค่อยขยายบางคนได้ใต้คอนโดพันกว่าห้องมีเจ้าเดียวเนี้ย
ครับ
มันโอเคสามารถลงทุนได้โดยความมั่นใจก็เลือกเป็น L หรือ XL เลยก็ได้ครับ
ไอ S M L XL อย่างที่บอกไปเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเราเลือกใช้ชื่อฟองแฟบ
ครับ ครับ
ก็ต้องใช้น้ำยาของฟองแฟบ
ใช่ครับ
และราคามันเท่ากันไหมสมมุติว่าผมไปเปิดเป็นชื่อร้านของผมเอง
ราคาถ้าใช้ชื่อฟองแฟบมันจะเพิ่มอีก 20,000 ถ้าไม่ใช้ก็จะเป็นราคาที่แจ้งไว้คือในแพ็กเกจนั่นแหละ เพิ่มค่าใช้ชื่ออีก 20,000 แค่นั้น
และท้ายสุดอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณไปทำไงชื่อเสียงก็อยู่ที่ชื่อร้านของเราเอง
ใช่จะเลือกแบบ ถูกต้องครับ
จากอีกกรณีหนึ่งที่บอกว่าเปิดเฉพาะหน้าร้านและส่งเข้ามาซัก
ครับ ครับผมถ้ากรณีนี้ก็จะเปิดเป็นจุดรับผ้าซึ่งเราจะแต่งร้านให้แต่งร้านพื้นฐานให้นะครับมีสติ๊กเกอร์มีกล่องไฟมีเคาน์เตอร์ให้ร้านดูสวยงามแล้วเราไปรับซักซึ่งตรงนี้ราคาจะเริ่มต้นแค่ 79,000 ส่วนแบ่งรายเดือนก็คือแบ่งค่าซักผ้าตามจริง ลูกค้า 45% ของเรา 55% เราก็ลดไปรับเอามาทำจนจบกระบวนการให้ไม้แขวนด้วยให้ถุงด้วยทั้งหมดเอากลับคืนไปส่งที่ร้าน
เรื่องของกำไรล่ะกำไร มันคุ้มค่ากับที่เราลงทุนไปไหมลงทุนเป็นแสน
ครับ
กำไรกลับมาจะคุ้มทุนในกี่ปีฮะ
ส่วนใหญ่10 ล้านแรกคุณปิ๊กที่ผมทำตัวเลขไว้เนี่ยประมาณปีถึงปีครึ่งนี้ทุนคืนหมดแล้วนะ
เหรอ
ข้อดีอย่างหนึ่งของธุรกิจเนี่ยคุณปิ๊กพอมันได้แล้วมันได้เลยคุณปิ๊กซักผ้าร้านผมแล้วติดใจบริการเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเปลี่ยนไปใช้ร้านอื่น ไม่ง่ายนะคุณปิ๊ก
คุณพี่ผมอยากจะเห็นกระบวนการเหมือนกันว่าสมมติแล้วนะถ้าเป็นร้านค้าที่เขาไม่ได้ซักเองจะต้องส่งเข้ามาที่ฟองแฟบสำนักงานใหญ่เนี่ยเขาจะต้องทำไงบ้างฮะ
ครับ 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 ร้านค้าเนี่ยเขาก็จะทำการ mark ผ้าทำเครื่องหมายแยกลูกค้ามาเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็จะมาทำการซักซึ่งเดี๋ยวคุณติ๊ก เชิญชมกระบวนการได้เลยนะครับเชิญลุกขึ้นมา
อ๋อครับ โอ้โหเห็นกระบวนการด้วยนะ
ใช่ครับ นี่ครับคุณปิ๊กกระบวนการซักผ้านะครับเริ่มต้นอย่างแรกเลยคุณปิ๊กเปิดหาแท็กเสื้อก่อนนะครับแท็กเสื้อมันคือคู่มือ
ครับ อืม อ๋อตรงนี้นะ
นะครับมันจะได้บอกเราว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ครับ
อืม
มันจะช่วยบอกเลยว่าเราซักได้ไหมอุณหภูมิเท่าไหร่ฟอกได้ไหมอบได้ไหมรีดอุณหภูมิเท่าไหร่ซักแห้งได้หรือเปล่าซึ่งถ้าเราอ่านตรงนี้เป็นโอกาสผ้าเสียน้อยลงเยอะแล้วที่นี่ขั้นตอนที่2จะแยกผ้าซักตามประเภทตัวไหนชิ้นใหญ่แยกไปซักก่อนเหลือชิ้นเล็ก
อืม อืม ครับ
เราค่อยมาแยกตามสี
อืม
สุดท้ายจริงๆเขาแยกตามความสกปรกอีกทีหนึ่งสกปรกน้อยก็อยู่กลุ่มของมันสกปรกมากหน่อยอยู่กลุ่มของมันสกปรกเฉพาะจุดเจอคราบสกปรกเลือดสนิมปากกาแยกมาอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ อืมอืม อ๋อ
มันก็จะยิบย่อยเยอะนี่
ครับหลังจากที่แยกกลุ่มแล้วก็ไปซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะถึงขั้นตอนการรีดอย่างนี้ที่เราเห็นอยู่นะฮะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
นี่คือการรีด
ครับ ที่นี่จะรีดแขนเสื้อเชิ้ตจะไม่ได้รีดทับเป็นจีบแขนเสื้อเชิ้ตจริงๆมันจะต้องกลมนะคุณปิ๊กมันถึงจะสวยเวลาใส่เพราะฉะนั้นการรีดเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เราดูแตกต่างจากร้านอื่นง่ายสุดลูกค้าเข้ามาก็เห็นแล้วว่าเรารีดยังไงผลงานที่รีดเสร็จมันก็เห็นแขนเสื้อเชิ้ตที่นี่จะกลม
ครับ อืม อืม
พอกลมแล้วมันก็ดูสวยขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
พอรีดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาคือการตรวจเช็คผ้าเพื่อส่งคืนลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเอกสารหรือว่าขั้นตอนนี้ทำยังไงเชิญครับคุณปิ๊ก
อืม
เชิญครับคุณปิ๊กเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการตรวจรับกับผ้าที่เสร็จแล้ว
ครับก็จะมาแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักชุดหนึ่งแล้วกัน
อืม
นะครับการตรวจรับที่นี่เอกสารจะออกมาจากระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปของเรา มันก็จะเอกสารออกมาอย่างนี้เลยชื่อลูกค้าสมาชิกนะครับที่อยู่ที่ไหนเบอร์โทรวันที่รับวันที่นัดรับ
อืม
ลูกค้าไม้มาไม้เอาไม้เราไปเท่าไหร่ซึ่งรายการจะบอกหมดเลยเสื้อเชิ้ตแขนสั้น1ตัวแขนยาว8ตัวอย่างเงี้ย
อืม
จำนวนรวมทั้งหมดกี่ชิ้นอย่างเงี้ย20 ชิ้น
อืม 20 ชิ้น
แล้วแพ็กเกจเขาเหลือเท่าไหร่ มันจะแจ้งเลยว่าเหลือ39ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอคือลูกค้าจำไม่ได้
ครับ อืม
อ๋อพอดีเสื้อคุณปิ๊กเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเชิญดูเสื้อที่เสร็จ
เอาเสร็จแล้วนะที่ฝากซักไว้นะ
ครับผม ครับผม
โอ้
เชิญครับคุณปิ๊ก
โหเร็วมากเลยฮะคุณพี
เชิญครับเดี๋ยวลองตรวจเสื้อคุณปิ๊กดูก่อนครับผม
อืม ข้าวเมื่อกี้นี้หายเกลี้ยงเลยนะฮะโอ้และนี่เรียบกว่าตอนที่เอามาตอนแรกนะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วคุณพีเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเอาเสื้อตัวนี้มาคืนก่อนนะฮะ
อ๋อครับ ได้ครับผม
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพีมากนะฮะขอบคุณครับ
ครับผม ได้ขอบคุณครับ
โอ้โหโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยดิฉันอยากไปใช้บริการเลยนะ
เป็นไงบ้างโอ้โหน่าสน